สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนำเด้อจ้า มื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล เด้อจ้า มื้อนี้มาพบกับสีพ่อลูกเด้อจ้า มื้อนี้สิพากินหยังเนาะจ้า
มื้อนี้ที่หากินหยังเนาะครับมื้อนี้ แซ่บ
ไก่อบปีด
กินไก่อบกะปิด
ๆโอ้กะปิดอบไก่บ่ได้บ่ครับ แซ่บๆครับมื้อนี้เบิ่งจักสุกบ่สุก <laughs> แต่ว่าสีนี่เหลืองอ้อยๆแห้งล่ะครับ แบบบ่ไหม้คือมื้อวานเด้
ไม่ไหม้ ไม่ไหม้
เบิ่งทางนี้ครับเนื้อ พ่อดำซอยเอง กะปิดอบ อย่างแซ่บ
กะปิดอบไก่
แกมกับตำบักถั่วครับมื้อนี้ แม่นบ่สาววุ้นชาวายว่า
จ้ะ มื้อนี้น้องวายขอน้อง
มื้อนี้น้องวุ้นขอน้อง
เอาเฮาสิได้กินหยังบัดนี้ ตำบักถั่วเนาะละเบ้อ
บอ
เอา มาบ่เว้าหลายครับเบิ่งพ่อดำ
กันจะเอาอันนั้นเรา
จี้ก่อน เอาให้น้องนึงเลยครับน้องกันนี่น้องใหญ่ๆนี่โอ้พุ่นน่ะ
น้องน้อยยัง
เหลืองคักแท้ครับ พี่น้องว่าเป็นตาแซ่บเด้ว่าซั่น
ไงยังไง
แซ่บโลดเลยครับแนวนี้
ยังไงยังไงยังไง
เฮ้ย
ยังไง ยังไง
เหลือใจ
ยังไง
หอมๆครับเอา
เอา
ปิดปากไว้เลยครับผู้น้อยๆนี่ <laughs> ยองงอยยองงอยอยู่นี่เอาเลยแก้มกับข้าวเหนียวครับตำมักถั่วข้าวเหนียวเนาะ
ยัง เข้า
ยังไงยังไง
เบิ่งพ่อดำมังให้มื้อนี้คนจ่อยบ่สิเอาทางนี้นะ
จ้ะ
โอ้เพราะว่ารอบก่อนนี้คนอ้วนเอาแล้วครับ มื้อนี้ขอเป็นคนจ่อยว่าซั่นหากินน้ำกันนั่นแหละครับ
เอาก้นก็ได้
มาเบิ่งพ่อดำพาให้
อุ๊ยน้องวุ่นอย่าเว้าก้น
โอ้ย เป็นหยังน้อบาดนี้ โอ้
พ่อดำใส่หยังลงไป
ใส่กันซา
ฮะ อะไรนะ
<laughs> แซ่บๆครับหนังไก่ทั้งพี่โอ้ยคือคักแท้วะหอมบ่
อร่อยนะ
โอ้ยังหอนอยู่ได้นี่นะ
หอม
ให้สามงาม
เอาแม่น้องวุ้นเอาหยังก็เอาครับ
เอาอันเอาอิหยังนี่
เอาหยังก็เอาน้องวุ่นบอกว่า
เนื้อทั้งพี่ขาวซัวนี่
กดอยู่ใส่บัดนี้
ก็จะเออ
แซ่บครับ
แซ่บจ้ะ
มา แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องชูบองชูบอนชูแจ
ลืมเอาเขาให้น้องวุ้นหรือเปล่า
<laughs> ติบเขาเสื่องไว้เทิงพี่เนาะ นี่ครับ
ยังกันน้ำ
มันสิเย็นเนาะบ่ต้องเอามาหลายน้องกันเนาะครับ โอ
อืม้
ย เกตคำใหญ่เลยครับน้องกัน โอ้ย ข้าวห่อนๆตำบักทั่ว มา แซ่บๆน้ำพอดำครับบัดนี้
มา
อืม อืมยังแซ่บคือเก่าเนาะพ่อดำเนาะ
ครับ หนังเหลืองๆ
เหลืองอึมซ้ำเลย
เหลืองคือไก่เลย
<laughs> เป็นไก่
นัวแห้งเนาะมันเนาะ
จ้ะ
มักใส่รสดี เอาเข้าบ่ครับหรือเอาไก่
มื้อนี้ให้จักโลกจ้ะ
แซ่บๆมื้อนี้พันโลครับ
นุ่นก็ให้พันโลกจ้ะ
จะจากไหนมาโต
หืม
ปีกบินครับปีก เข้ากันว่ามันตำบักถั่วกับอบไก่ครับ ตำบักถั่วแจ่มบักถั่วพู เยอะเลยตอนใหญ่ๆลงกัน
แซ่บแห้งจ้ะ
ได้กินแล้วมิดปานยังครับบัดนี้
มันแซ่บแหม
บ่แม่นมันจ้ะไก่
แซ่บๆเพื่อพี่น้องทุกคนนะครับ เบิ่งไปนำหิวไปนำเพิ่นว่า
หั่นดากให้พี่น้องเลย
น้องกันก็กินแซ่บพะโล้ครับเบิ่งนะ <laughs>
ปากแดงแหย่งตีนเลย
คำใหญ่ปากบ่ได้น้ำมูเลยบัดนี้
ถ้าพาน้องหัวอาจสิเว้าได้นะ
อย่าพามันหัวได้
เลย
อย่าปากอย่าปากกิน
หืม
เอายัง เอาบ่ พ่อดำที่เอาเนื้อให้
หืม
เนื้
หืม
อไก่ ทางไป เนื้อขาวซัว <laughs> บ่แพงครับตัวนี้80 บาท
อืม
80 บาท
อืม
ถือพูละ20 บาทครับ ค่าทานกับประมาณวัง10 บาท
บ่ฮอดร้อยเลย
พ่อดำมากแห้งอีหลี บางมันๆนี่ ตัวใหญ่ๆ
ค่ากับไฟอีก10 บาทถ้วยหนึ่ง
โอ้ย
ค่ากาแฟอีก10 บาทอิหยังก็แพงเพิ่นว่าช่วงนี้ มีหยังก็กินไปครับเนาะ
อืม
หือ
อุ๊ยกินปีกดีกว่าอยากบิน
เอาเลยครับบัดนี้
บินไปหาใครดอก
บินไปหาใครแล้วไปหาลุง
เฮ็ดคำใหญ่ยำบ่ปากบ่ตีง <laughs> ติดคอคือเก่า
ว่าอยู่เป็นหยังคือบ่ปากบ่ติง
น้องวุ้นเด้อเฮ็ดน้อง
คอยยำ คอยกินครับ เพิ่นย้านพ่อดำกินเบิดปลาบ่
อืม
อือหือ
อืมเลย
แซ่บคือเก่าครับ
พ่อดำมื้อนี้คือแซ่บแท้ มื้อนี้คือแซ่บแท้
แซ่บๆให้จักโลครับมื้อนี้ ให้จักโลน้องกันว่า
เคียว
4 โลเอาเข้าบ่ครับ
อืม
เฮ็ดดีๆ อยู่กลางทงลมคือเย็นแท้มื้อนี้ หรือว่าลมซาคนหลายใจบ่น้อ
อืม
ซะบ่ครับผมเหรอ เบิ่งพ่อดำสิอากาศทั้งขาตุ้ยมันนี่
โอ้ย
ขาตุ้ยใหญ่ๆครับ เฮ้ยครับยังไงครับคนจอย
สั่งแหน่ สั่งข้าว
อยากกินกับข้าวครับ เอาคนจอยเอา บ่พากันอ้วนไปแล้วครับกำลังออกแก้ม
กังวลแน่
น้องวุ้นกำลังสิเป็นเขาโอ้ออกพริก
น้องกัน
น้องกันน่ะ พ่อดำขอคอแหน่ พ่อดำ
กินครับเดี๋ยวมาก็รุดมืออีกนะ
อะ
ขอข้อไก่พุ่นล่ะ
ก็ไก่
บ่ได้เอาหัวนำจ้ะอุ้ย
หักคอจำแจวเลยแหละ
เชิญนั่นนะ
อยากสมน้ำหน้าไปแล้วผู้เพิ่นสิไก่ติดคอตายแม่ เกือบเนาะ เอาฮอตแก้มกินข้าว เอาฮอตแก้วบ่แก้มบ่กินข้าว
หนังทางดูนะมันมักเป็นโลดพ่อดำ
แม่นบ่เนาะ นั่งบ่ถูกทาง
ฉันนอนก็หงายหลังแหละ
<laughs> ทางหรือว่าไงล่ะ ทางหมุนคาคอ
อยากได้นางช่างเอ่ยบุญเอ้ยว่าเอาให้เลยครับ สั่งเอา
อืม
น้องกันสั่งเฮาซุมเฮาสั่งพ่อดำ
เบิ่งพ่อดำมางให้อีกก่อนครับ เลื่อมตาเนาะมื้อนี้
บ่ปานใด
มื้อนี้มาแต่เว้นแน่ครับมื้อนี้ มื้อวานนี้มาค่ำมื้อนี้มาแต่เว้น
ข้าวยังมื้อนี้นะ ข้าวยังมื้อนี้
ข้าวหยังน่ะได้พ่อดำบ่เข้าใจ
ข้าวเที่ยงข้าวบ่ายหรือหยัง
โอ้ข้าวเที่ยงครับมื้อนี้กินข้าวเที่ยงแซ่บๆนำกัน เอา โอ้สุกคักอยู่ได้แหละ เอาดึงจีกเอาเด้อครับบาดนี้ มือเปื้อนบ่ไหลจักเช็ดใส่น้องกันเด้
อืม
เอาเลย
อืม
อยากได้หยัง
เซ็ตเ
โฟเสร็จจะเอ้ยว่าย บ่อยากเว้าเมื่อไรนะครับมันติดแขวอีกติดคอ จักเป็นหยังมื้อนี้ เที่ยวเฮือน3รอบครับ เพื่อสิได้นั่งกินโอ้โหเหิงมื้อนี้ ลงเฮือนผิดเวลาบ่เพิ่นว่า
เออ
หึ
เออเนี่ย
หึ อยากกินน้ำ อยากกินหยังคะ
ไปกินหนัง
อิ่มอยู่บ่
ฮะ
อิ่มอยู่บ่
อิ่มจ้ะ
เกม
เล่มตำบักทั่วก่อน
หึ
เล่มตำบักทั่วก่อน
อืม
อิหยัง
จากเด้ เป็นหยังไรหัวนำดีกว่า
ไอ้วุ้นน่ะ อยากตอนยังไงไก่น่ะ
น้องกันยังให้เออวนกินตอนใหญ่ๆ
อยากกินตอนยังไง
เอาพอดีแซ่บพอดีนวลแล้วครับ
อืมปากเขา
ไก่มีตัวบักใหญ่เพิ่นให้กินข้าวดีดอก เบื่ออาหารบ่ครับ <laughs> อย่าหยอกอย่าหยอก <laughs> เห็นอยู่บ่นี่นี่ มะกอก โย่มีคือกันเด้
อืม
ปิดกล่องมาตีกันเลยเนาะเนาะมื้อนี้เนาะ มีการ
ซื้อให้เออว่า
เสียแต่เออว่าย นัวน้ำปลาแดกครับ คัดอิ่มแล้วก็ จงมือไว้แม่นกกินเนาะ
แม่นจ้ะ
แนวแซ่บครับ จงแต่เนื้อครับเมื่อยเพิ่น
อันใดเบิดก่อนหมู่อะเพราะว่าในนี่
ขา
แล้วก็ ปีก
คอ
แซ่บๆฝากพี่ฝากน้อง
หนังหนังเบิดก่อนคอ
ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ไหมครับน้องกัน
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดซับมากอก <laughs> เนี่ยบ่แม่นมากะโลง <laughs> เบิ่งมือพอดำมันๆเลย แซ่บๆครับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าวาจาใดอาจสิบ่สุภาพหรือว่าบ่เหมาะสมเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับเด้อบางสิ่งบางอย่างก็ซ้ำเล็กน้อยกับผู้ใหญ่ซ้ำนี้แหละครับ
ใช่
บ่ได้มีหยังเล็กน้อยก็ซ้ำเล็กน้อยครับ เอาจะหยอกกันบัดนี้ จักหน่อยเมื่อเฮาจึงหยอกกันเอาฝากพี่ฝากน้องเฮากดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเป็นกำลังแรงอกแรงใจมือใดมือใดก็ฟ้าคู่มือ <laughs> กดติดตามแล้วกดอัน ซับมักกระดิ่งไว้ครับพอได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งคู่มือคู่มือครับทางพี่ก็ได้ เนาะ มีหยังฝากพี่น้องเฮาอีกบ่ครับมื้อนี้
กดไลค์กดติดตามกดแชร์กดที่
ติดคอให้อีกเดี๋ยวแม่สิหัวคัก
อิ่มอยู่บ่ครับ
อิ่ม
อิ่มเนาะเอา
อิ่มครับ
อิ่มครับ
เป็นว่า
โอทานัง
มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะ เอาเป็นว่า
แต่
ขอให้พี่น้องเฮา
พี่น้อง
มีแต่ความสุขความเจริญครับ
ติ๊ด
คิดสิ่งใด ทำสิ่งใด ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อครับเด้อ
เกิด
เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็
ช้าจัง
เอาไว้ส่ำนี้แล้วครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ
ครับ